วันนี้จะพามาทานร้านหม้อไฟเนื้อที่สายเนื้อต้องห้ามพลาด ก่อนจะถึงร้านก็ขอแวะซื้อขนมถ้วย นึ่งสดสดๆอร่อยมากร้านนี้กับขนมถ้วย สาม แผ่นดินค่ะ กล่องละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เดินเลยร้านขนมถ้วยมานิดเดียว อยู่บริเวณชุมชนคลองเตยซอย เจ็ด นะคะ กับร้านเฮ้งชุนเส็งค่ะ ร้านหม้อไฟเนื้อที่ส่งต่อความอร่อยมานานกว่า หกสิบ ปี เยาวราชมาถึงพระราม สี่ คลองเตยค่ะ วันนี้ฉันสั่งเป็นเกาเหลานะคะ ระหว่างรอก็มาปรุงน้ำจิ้มกันค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ น้ำตาล พริกแห้ง พริกป่น น้ำส้ม และน้ำปลาค่ะปรุงรสได้ตามใจชอบเลย
ค่ะ
วันนี้ดิฉันมาแต่เช้าเลยไม่ต้องรอคิวนานมากนะคะ มาแล้วค่ะกับเกาเหลาเนื้อของเราร้านนี้เครื่องในคือดีมาก
เรา
ไม่ว่าตับม้ามผ้าขี้ริ้วขอบกระด้ง ไส้อ่อนไส้ในเนื้อสดเนื้อเปื่อยทุกอย่างทำออกมาดีมากๆค่ะ น้ำซุปปรุงรสแบบจีนแท้ๆเลยร้านเสร็จแล้วก็อย่าลืมสั่งกลับบ้านนะคะ
ทานที่
นี่หม้อเกาเหลาสองถุงของดิฉัน เยอะมากๆ ทานข้าวไม่ทานหวานโบราณว่าเป็นไพร่นะคะ ขนมถ้วยนึ่งสดๆ แกมันดีมาก รสเค็มของกะทิตัดกับหวานได้ดีสุดๆ ร้านเฮ้งชุนเส็งสุนทรโกษาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงของหมดนะคะก็ไปแล้ว
นี้
บ๊ายบาย